สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์คนปลายซอยนะครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือ ราคาที่พิธาต้องจ่าย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาได้ รายงานเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับว่า ได้เกิดแผ่นดินไหวบนบกขนาด สองจุดหก ความลึกอยู่ที่ สาม กิโลเมตรบริเวณตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีผลกระทบ จากพื้นที่ และวันเดียวกันนี้แหละครับเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนเย็นๆเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนบกนะครับที่สปายสภาสถานเกียรติกาย เบื้องต้นเนี่ยนะครับพบว่าแรงสั่นสะเทือนจากการโหวตของสสกับสวเนี่ยเหวี่ยงให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หงายท้องตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไป ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาได้แถลงสาเหตุของแผ่นดินไหวจนนายพิธาหงายท้อง โดยบอกว่าสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา รวมแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเสียง เป็นสสห้าร้อยเสียงเป็นสวสองร้อยสี่สิบเก้าเสียงเพราะว่าลาออกไปหนึ่ง ในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี มีผู้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลเพียงคนเดียวเท่านั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ผลปรากฏว่าเห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมีจำนวนสามร้อยยี่สิบสี่เสียง ไม่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมีจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงและงดออกเสียงอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียง เท่ากับว่านายพิธาไม่ได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีจากที่ประชุมรัฐสภา เพราะว่าได้รับเสียงเห็นชอบไม่เกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป เป็นอันว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับสอบตกครับอดเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดว่าดูตามตัวเลขนะครับแปดพรรคเนี่ยมีเป็นทุนอยู่แล้วล่ะครับ สามร้อยสิบสองเสียงด้วยกัน โดยมารยาท นายวันนอในฐานะประธานรัฐสภาต้องงดออกเสียงนะครับ แต่พิธาเนี่ย คุณเปรบอกว่าโหวตเลือกตัวเองครับ เลยเท่ากับแปดพรรคมีอยู่สามร้อยสิบเอ็ดเสียงแล้วก็โหวตกันครบนะครับไม่มีแตกแถวกันแล้วครับส่วนอีกสิบสามเสียงนี่อาจจะมีคนถามอ้าว แล้วมันเพิ่มมาเป็นสามร้อยยี่สิบสี่เสียงมันมาจากไหน อ๋อก็สวนั่นแหละครับท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านโหวตให้ โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติศิริน พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา นายเฉลาพวงมาลัย นายชากีพิทักษ์คุมพล พลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยาง นายพีรศักดิ์พอจิต นายมนเทียนบุญตัน นายพิสารมานวพัฒน์ นายบรรชัยสอนสิริ นายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ นายสุรเดชจิรัตติเจริญ นายอัมพลจินดาวัฒนะ และนางประภาสีสุฉันทบุตร อ่ะ นี่แหละครับ คุณเปรบอกว่าสรุปเนี่ยนะครับ ยกแรกมันก็ประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ ผมเชื่อนะว่าหลายท่านเนี่ยคงอยากจะรู้ว่าอะไรยังไงต่อ พิธาจะว่ายังไง และจะทำยังไงต่อ คืออย่างนี้ครับ เห็นเจ้าตัวเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่ายอมรับแต่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ จะมีการใช้แผนตามยุทธศาสตร์ไปรวบรวมเสียงสวเนี่ยมาสู้ใหม่อีกสักรอบหนึ่ง อันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของเจ้าตัวเขานะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าน่าจะมีไฟล้างตาที่รัฐสภาในวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เป็นรอบที่สอง พิธาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ว่าคนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่เจ็ดพรรคร่วมเขาว่ายังไงเนี่ย อันนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แล้วสวจะว่ายังไงก็ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าประเมินจากท่าทีดูเหมือนว่าเขาจะรู้กันตั้งแต่ในมุ้งแล้วนะครับ ว่าพิธาเนี่ยยังไงยังไงก็สอบตกแน่ๆนะครับ ถ้ามีล้านเปอร์เซ็นต์ก็เอาล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากเจ็ดพรรคเนี่ยแค่โหวตให้ ตามสัญญาเท่านั้นนะครับ พอโหวตเสร็จปุ๊บก็ไม่เห็นจะมีใครสนใจ หรือว่าจะมีใครรู้สึกยินดียินร้ายว่าพิธาจะได้ หรือว่าพิธาจะตกนี่ครับ ไม่เห็นมีนี่ครับ ในเมื่อพิธากับก้าวไกลอยากจะล้างตาอีกสักรอบหนึ่ง เจ็ดพรรคเนี่ยก็คงนึกในใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่า สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยเอางี้แล้วกัน ถือว่าเผาหลอกไป ก็ให้ก้าวไกลเนี่ยเขารอญาติอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันยังมาก็ไม่ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเผาจริง แล้วก็ตายจริงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจากนั้นก็เขี่ยอัฐิห่อผ้าขาวไปโยนทิ้งที่ปากอ่าวไปเลยนะครับ อาจจะมีคนถามอีกเหมือนกันว่า อ้าว แล้วเพื่อไทยล่ะ แหม่เดือดเนื้อร้อนใจไปกับพิธาที่เป็นเทวดาตกสวรรค์บ้างหรือเปล่าเพื่อไทยอ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมดูจากที่ไทยโพสต์ออนไลน์คันไลฟ์ เห็นพิธาน้องนุ่งตกกระไดขาถลอกขนาดนั้นเนี่ย เพื่อไทยเขาก็พูดกันเพียงว่าพุทโธพุทธังอยู่นะครับ เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกัน แต่ต้องไม่ลืมว่าสสเพื่อไทยสมัยนี้เนี่ย ผมสงสัย เอ๊ะเขาไปทำตาที่เกาหลีกันมาหรือเปล่าครับ เห็นแต่ละคนที่ตายิ้มกันแทบทั้งนั้นเลยนะครับ สรุปรอบแรกเนี่ยพิธาไม่ผ่านนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าผ่านสิครับ คือถ้าเกิดรัฐสภาเนี่ยโหวตให้พิธากับก้าวไกล ซึ่งมีนโยบายเป็นปฏิปักษ์ต่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ถ้าโหวตให้ผ่านอันนี้สิครับถึงจะแปลก คำถามคือแล้วพิธาเนี่ยไปถือแต้มอะไรเหรอครับถึงได้กล้าประกาศว่ายังไม่ยอมแพ้และคุยว่ามียุทธศาสตร์จะไปเกลี้ยกล่อมสวเนี่ยให้มาโหวตจนถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงมีอะไรถือแต้มอะไรอยู่ ที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ ทั้งแต้มคว่ำแต้มหงายมันก็มีอยู่แต้มเดียวเท่านั้นแหละครับคือแต้มหน้าด้านเข้าไป แล้วก็ไปขี้ตู่บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ยเป็นฉันทมติให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลพิธาก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีอ๋อมีอีกแต้มหนึ่งคือแต้มส้มเดี้ยง ส้มเดี้ยงเนี่ย มันเป็นส้มที่ตัดต่อสายพันธุ์มาจากส้มเกลี้ยงนั่นแหละครับ ระดมกันมาโอ้โห ทุกทิศทุกทางมากันก็ย่อมหนึ่งหน้าสภาเห็นแล้วก็ร้องห่มร้องไห้โวยวายว่าไม่โหวตให้พิธาทำให้เขาเนี่ยอดกัน มันทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับว่านโยบายหาเสียงของก้าวไกลที่ได้ผลที่ได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำเนี่ยคือแจกเดือนละ สามพัน บาท กับยกเลิกการเกณฑ์ทหารเท่านั้นแหละครับ โดยเฉพาะไอเดือนละ สามพัน บาทเนี่ยหวังกันมากเหลือเกิน รอจะได้รับจนต้องช่วยลุ้นให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีกันให้มากๆก็ต้องจับตานะครับเดี๋ยวอาจจะมีคนใช้จุดนี้นะครับเอาไปปลุกระดมคนต่อถ้าอยากได้ สามพัน ต้องออกไปม็อบไปช่วยพิธากัน สุดท้ายเมื่อพิธาเป่าตูดก็ไม่ฟื้นแล้วเนี่ยจริงๆก็จะใช้วาทกรรมอีกชุดหนึ่งเสริมเข้ามาอาจจะบอกว่ามีขบวนการกลั่นแกล้งพิธาบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นประชาชนต้องลุกขึ้นแล้วก็ออกมาร่วมกันปฏิรูปคือปฏิวัติล้มล้างให้หมดทุกระบบนี่คือราคาที่ต้องจ่าย ตามที่พิธาเนี่ยขู่เอาไว้เมื่อวันซืนนะครับ ผมว่านะครับ เพื่อไทยเนี่ย คงจะปล่อยสายเบ็ดแล้วให้พิธาเนี่ยลากไปก่อนลากไปจนสุดฤทธิ์สุดแรงอีกสักรอบหนึ่ง เมื่อผ่านการถูกคว่ำอีกครั้งในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมแล้วเนี่ยตรงนี้แหละครับมันจะสุดสายป่านแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความชอบธรรมที่เพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับที่สองเนี่ยนะครับ เขาจะได้ขอใช้สิทธิ์ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบ้างเพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ทีนี้แหละครับมันจะเป็นปัญหาระหว่างสองพรรคการเมืองในการเดินเกมขึ้นมา อย่าลืมนะครับก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกอะไรเลย ส่วนเพื่อไทยในทางเลือกโอ้โหเหลือเฟือครับ และในความเหลือเฟือเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเพื่อไทยจะเฟือไฟเอาก้าวไกลมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องไม่ลืมนะครับว่าเป็นเงื่อนตายสองชั้นของเพื่อไทยเข้ามากันเงื่อนแรกคือจะเป็นเงื่อนไขสำหรับพรรคที่เพื่อไทยจะเชิญมาร่วมรัฐบาล ส่วนเงื่อนที่สองจะเป็นเงื่อนที่สวเนี่ยเขาจะยอมรับได้หรือไม่ล่ะครับ และมันจะมีผลต่อการโหวตที่จะต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปเหมือนกันนะครับ นี่เป็นประเด็นที่เราจะต้องดูกันไปยาวๆเพราะว่าเกมนี้ ไม่เพียงเกมในรัฐสภาเท่านั้นแต่ยังเป็นเกมนอกสภาซึ่งจะมีผลถึงคะแนนเสียงบวกหรือลบด้วยนะครับด้วยเหตุนี้แหละครับเพื่อไทยที่เคยเป็นมวยโฉงชางมาก่อนเนี่ยคราวนี้ไม่ละครับเป็นมวยเชิงออกแต่ละหมัดนี่ รัดกุมสุขุมคัมภีรภาพเป็นพิเศษส่วนก้าวไกลเนี่ยครั้งนี้ ดูเหมือนจะผิดหวังสองต่อนะครับคือผิดหวังจากสวแล้วก็พานพโลว่าอำนาจเก่าเนี่ยไปกดทับเอาไว้จากที่รับปากว่าจะโหวตให้ถึงวันโหวตแล้วเนี่ยกลับหายหน้าหายตาไปไม่มากันเป็นจำนวนมาก อันนี้เป็นผิดหวังที่หนึ่งส่วนผิดหวังที่สองเนี่ยคือผิดหวังด้อมส้มครับ อุตสาอุตส่าห์ไปเดินสายปลุกระดมล่วงหน้าให้มากดดันสวกันหน้ารัฐสภากันแบบให้มืดฟ้ามัวดินเลยแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย ฟ้าไม่มืดดินก็ไม่มัวแล้วครับแต่ที่หน้ามืดเนี่ยกลับกลายเป็นก้าวไกลซะมากกว่าเพราะว่าส้มที่มาเนี่ยมีแต่ประเภทสามโลร้อยทั้งนั้นแหละครับ กระนั้นก็ยังกระร่อยกระริบ นักวิชาก่อการปากแจ๋วทั้งหลายนึกว่าจะออกมานำหน้ากลับเอาแต่ซุกอยู่ใต้กระโปรงแล้วก็เห่าเขย่าโซ่อยู่ตามเฟซนั่นแหละครับ นี่แหละครับทำเอาก้าวไกลเนี่ยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยจ่อยไปเลยนะครับจ่อยสิครับ ก็ทำไมจะไม่จ่อยล่ะครับเพราะคึกเหลือเกินสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย คึกจนพากันกลางทั่วบ้านทั่วเมืองนึกว่าจะออกมาทำสงครามกลางเมืองหรืออย่างน้อยๆก็ทำให้เป็นสิบสี่ตุลาคืนชีพไปซะอย่างนั้นแหละ แต่นี่อะไรครับเนี่ยกลับปล่อยให้พิธาเขาไม่คืนชีพแถมยังสิ้นชีพซะอย่างนั้น ความหวังเดียวของก้าวไกลที่จะหนุนให้ได้ครองเมืองเนี่ยก็คือหวังประชาชนทำสงครามกลางเมืองขึ้นมา ในเมื่อผลมันออกมาอย่างนี้ในรัฐสภาโดนคว่ำไปแล้วนอกสภาก็มีแต่หมานำเท่านั้นแหละครับทั้งเพื่อไทยหนึ่งเดียวที่หมายพึ่งเนี่ยซึ่งดูท่าแล้วว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจเข้าถึงพรหมวิหารสี่ในข้อที่ว่าถืออุเบกขาซะแล้วเนี่ย เฮ้อก็ สงสารพิธากับคณะพรรคก้าวไกลยิ่งนักนะครับ เก้าเสียงประชาชาติได้เป็นประธานรัฐสภา ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงพิธาได้เป็นประธานงานฌาปนกิจ แถมได้รองประธานสภาเอามาอีกตั้งหนึ่งเก้าอี้แต่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเพื่อไทยเนี่ยอืม ไม่เห็นจะได้อะไรเลย